สปอนเซอร์ทานได้นะลูกที่อยู่ในแพ็คที่หนูไปแช่โอเค น้องกัปตันซื้อของ <laughs> วิ่งตามไอ้ LINE MAN ว่าไปถึงไหนแล้ว ลูกค้า ลูกวิ่งตาม <laughs> ตอนเขาโทรก็ไม่รับสายไงนะ รับเขาบอกว่ารับ คุณย่าว่าให้เขาตอบว่ารับทันทีเลยตอนนี้ก็ช่อดอกไม้เนาะ อันนี้คือช่อดอกไม้นะคะช่อดอกไม้คือ ส้มครีมนะคะส้มครีม
81 บาทค่ะ
เอาเหรียญบาทให้เขาด้วยนะลูกเหรียญบาทบาทหนึ่ง หนูไปวางไว้ตรงโต๊ะถ้าหนูกินหนูแกะใส่ชามเลยนะลูกนะ อันนี้คือช่อดอกไม้นะคะ รอคือตัวนี้รอตัวนี้รอตัวนี้ <laughs> รอกันนะคะเสร็จสิ้นเดือนนะส่งสิ้นเดือนส่งสิ้นเดือนนะคะช่อดอกไม้เนี่ยคือเวลาเขาเสร็จสวยนะคะช่อดอกไม้เนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วก็จะสวยนะคะ
โอนได้ไหมคะ
ไม่มีตังทอนเหรอคะ
ไม่มีตังค์ทอนค่ะหนูโอนทอนได้ไหมคะ20 บาท ที่
เดี๋ยวให้เขาหาก่อนค่ะเผื่อพ่อมีไปเอากับย่ามาไปลูกไปพอไม่ไปเอากับย่าแหม่มมา แล้วหนูให้บาทหนึ่งหรือยัง
ให้มาแล้วค่ะ
อ๋อ
มีแต่แบงค์ร้อยเหมือนกัน
หนูเอาให้ก่อนลูกเอาให้ก่อนแล้วขาดเท่าไหร่ค่อยเอามาให้ เอากับหลานไว้เดี๋ยวหลานเขาไปเอาบ้านนู้นมาให้
เอาแบงค์ร้อยค่ะอี40ค่ะ
เอาไปหามาให้ ได้แมนไม่มีตังถอน ช่อดอกไม้กำลังถักตัวก็ถักประมาณสัก4ดอกนะคะอันนี้ลงดอกที่3นะคะนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งนะคะ4ดอก ยืมย่าเขาลูกยืม40ไลแมนเขาไม่มีถอน ยุ่งกับของกินนะ ไลแมนไม่มีตังถอนก็เลยต้องหานะคะแป๊บหนึ่ง ต้องมีแบงค์ย่อยนะเวลาซื้อของ
มีแต่คนแบงค์500แบงค์ร้อยมา
ไม่ต้องเตรียมหนูต้องแลกมาจ้ะ มันเป็นหน้าที่เนาะ หน้าที่หนูต้องถอนก่อน จ้ะ ใส่ชามใหญ่เลยลูกตัดใส่ชามใหญ่ ไม่มีตังทอนนะว่าเป็นหน้าที่ของหนู เขาบอกว่าลูกค้ามีแต่แบงค์500แบงค์ร้อยนะคะแบงค์ร้อยพัน คุณสุเลยบอกว่าอันนั้นเป็นหน้าที่ของหนู หน้าที่ก็คือว่าเราต้องเตรียมอันนั้นคืออาชีพเรานะคะคือเราต้องเตรียมแบงค์ย่อยเองเราจะบอกว่าลูกค้ามีแต่แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์ย่อยแบงค์ร้อยไม่ได้นี่คุณสุให้แบงค์ร้อยค่าอาหาร81 <laughs> ทอนแค่10 กว่าบาทไม่มีนี่ก็ถือว่าคุณบกพร่องหน้าที่เนาะอันนั้นคือหน้าที่ของคุณคุณต้องทำนะคะจะมาโทษลูกค้าว่าแบงค์ร้อยแบงค์พันไม่ได้เป็นการแก้ตัวนะคะคุณสุจะชอบสอนคนบอกว่าอะไรคือหน้าที่อย่าโบยหาคนอื่นนะคะเป็นคือหน้าที่ของเราเราต้องรับผิดชอบนะคะ คุณสุมีคนหนึ่งที่เขาร่วมทำงานเป็นผู้รับเหมาด้วยกันนะคะ เขาจะชอบพูดกับคุณสุเวลาเขาเจอปัญหาหรือว่าคุณสุมีปัญหาหรือเขามีปัญหานะคะ แล้วคุณสุก็อยู่กับเขามันนานมากนะคะ10 เป็น 10 ปี ตีคู่ไปด้วยกันคือเหมาด้วยกันนะคะ นั่นคือสาเหตุที่คุณสุอาจจะได้นิสัยเขามาเขาบอกว่า ปัญหามีให้แก้ เวลาเจอปัญหาปุ๊บ เขาจะไม่ให้คุณสุเศร้าหรือว่าคุณสุปวดหัวหรือว่าคุณสุเครียดอะไรเขาจะบอกว่าโอ้คุณสุไม่ต้องไปคิดมาก ปัญหาเขามีไว้เราแก้ดีแล้วที่มีปัญหา <laughs> พอพูดนะคุณสุสบายใจเขาบอกว่าดีแล้วที่มีปัญหา มีปัญหาขึ้นมาเราจะได้มีเรื่องแก้ไงถ้าไม่มีปัญหาแล้วนะคือแล้วเหมาก่อสร้างมันจะมีเรื่องปัญหาเยอะไซส์นี้ลูกน้องเนี้ยเดี๋ยวเจ้อันนี้เดี๋ยวเจ้นี่เดี๋ยวโอ้โหปัญหาคนก็เยอะคือปัญหาลูกน้องก็เยอะปัญหาเจ้าของบ้านก็เยอะและปัญหางานที่เราจะสร้างขึ้นมาตามแปลนตามแบบเขาก็เยอะนะคะแต่ละวันนี่คุณสุจะเจอปัญหาเยอะนะคะมีปัญหาเยอะแล้วก็เพื่อนคือเพื่อนร่วมงานก็คือ ผู้รับเหมาด้วยกันที่เขารับเหมาไฟหรือไฟฟ้าหรือว่าประปาก็ว่าไปนะคะ เขาก็จะบอกคุณสุว่าอ๋อคุณสุอย่าไปเครียดมัน ปัญหามีให้แก้ปัญหามีตลอดแหละเดี๋ยวเจองานใหม่ก็มีปัญหาใหม่ให้เครียดก็ปวดหัวคุณสุเลยเข้าใจว่าอ๋อจริงนะคะปัญหามีตลอดพองานใหม่ก็ พองานเล็กก็ปัญหาเล็กพองานใหญ่ก็ปัญหาใหญ่ก็ขึ้นอยู่ว่า เราจะแก้ปัญหาไงแค่นั้นเองนะคะปัญหาทุกอย่างมีทางออกได้เสมอนะคะถ้าทางออกไม่ได้ก็คืนตังเขา <laughs> จบนะคืนตังเขาว่าขอโทษนะคะจะหักเท่าไหร่ก็หักไปทำไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยนะคะคือยอมแพ้เขาเรียกการยอมแพ้นะคะแต่ส่วนมากคุณสุก็ไม่ค่อยยอมแพ้ทำเสร็จทุกงาน <laughs> โอเค ทีนี้ก็มาพูดถึงเสื้อแขนกุดที่คุณสุทำนะคะ คุณสุทำตัวเขียวนะคะ ตัวเขียวนะคะ โอเคมาดูกันอันนี้คือไซส์ S นะคะคุณสุมองว่าคุณสุใส่ไซส์ S น่าจะพอดี <laughs> ไซส์ M ก็หลวมๆยาวๆนะยาวไปต่อไปไซส์ M คุณสุต้องทำดอกเล็กกว่านี้นะคะทำดอกสั้น ทำกุ้นเฉยๆทำเป็นดอกติดเลยก็คือวิ่งโซ่ลายเดียวถ้าเราทำให้รู้สึกมันยาวไปนะคะเพราะว่าเขาทำมาพอดีแล้วเสื้อแต่ถ้าไซส์ S คือเสื้อเขาอาจจะสั้นหน่อยหนึ่งใช่ไหมเราก็ทำดอกลงมาดอกยาวดอกใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะคุณสุเริ่มจะเข้าใจหลายๆเรื่องอยู่นะ นะพอสุดูแล้วเขาไม่ค่อย balance กับงานดอกคุณสุอาจจะรื้อนะอาจจะรื้อทำใหม่นะตรงชายนะคะชายอาจจะรื้อนะคะเดี๋ยวขอให้คุณสุว่างๆแต่แขนโอเคแล้วค่ะแขนโอเคแล้วนะคะ ตัวนี้ก็แขนคุณสุเรียบร้อยไปข้างหนึ่งแล้วตัดไหมเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้คุณสุใช้ เส้น18นะคะเส้น11นะคะของ NR นะคะ NR ฝากน้องก็ซื้อมาเพราะว่าคุณสุเหลือตัวนี้นิดนึงคุณสุเลยเอามาทำปรากฏว่าไม่พอเลยต้องฝากเขาซื้อเพราะคุณสุไม่ได้ขายยี่ห้อนี้นะคะคุณสุเลยฝากเขาซื้อนะคะฝากเขาซื้อมานะคะ เส้น18นะคะ ที่จริงคุณสุใส่เขียวขี้ม้าเส้น18ของคุณสุก็ได้แต่นี่คุณสุเห็นตัวนี้มันเหลือคุณสุเลยเอามาใส่ถ้าใส่เขียวขี้ม้าคือเขาออกมาจะสวยกว่านี้เพราะว่าสีเขาจะเข้มขึ้นมาเขาจะใกล้เคียงเพราะว่าเสื้อเขาก็เป็นเขียวขี้ม้าอยู่แล้วนะคะคือไหมคุณสุไหม18ถ้าใส่ก็น่าจะสวยเดี๋ยวตัวหน้าค่อยชมกันนะคะคุณสุจะลองใส่เส้น18ไหม เขียวขี้ม้าเส้น18ของคุณสุนะคะ Summer Soft เส้น18ก็จะออกมาแต่นี่คุณสุไปมองว่าไหมมันเหลือฮะ NR มันเหลือสุก็เลยลองเอามาทำปรากฏมาทำไม่พอ <laughs> เลยได้ซื้อใหม่ หมดตังค์ไป100นี่ค่ะ แต่ก็เสร็จวันนี้นะคะเดี๋ยวแขนข้างในคุณสุทำต่อข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาเราวิ่งข้างในนะคะ เวลาวิ่งในคือเราตั้งเสาขึ้นมาก่อนนะคะตั้งเสาขึ้นมาก่อนตัวนี้คุณสุตั้งเสาเป็นสองเสานะคะเพื่อให้มันสูงเร็วนะคะ มันถึงจะเบาบางนะคะคือเราต้องการให้มันเบาบางนะคะ ตั้งเสาขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วค่อยทำดอกนะคะ เพื่อนๆต้องทำเป็นอยู่แล้วเนาะนะคะโอเค ก็เดี๋ยวคุณสุวันนี้ก็จะทำชายเสื้อนะคะทำชายเสื้อชายเสื้อนี่คุณสุก็จะทำ ดอกใหญ่เท่านี้แต่จะทำดอกจำนวนน้อยคือ7ขา7หรือ6อะไรประมาณนี้อันนี้คุณสุทำ8มันเยอะไปนะคะเยอะไปเนาะมันเลยไม่ค่อยพอดีต้องทำ7นะคะอันนี้ คือขา7นะคะรู้สึกพอดีเนาะ อันนี้พูดไปกี่งานแล้วเนี่ย <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือแค่อยากใส่อวดเฉยๆโอเคตอนนี้ เรามาคุยกันนะคะ เข็มกัดตอนนี้คุณสุจะ ให้โปรก็คือถ้าซื้อคุณสุ ถ้าซื้อคุณสุอันเดียว25 บาทนะคะถ้าซื้อคุณสุ5อัน5อัน5อันขึ้นไปคุณสุขาย20 บาทนะคะสุให้โปรเนาะ เพื่อนๆถ้าคนไหนคุณสุพูดอะไรก็แคปกลับมาว่าคุณสุพูดอย่างนี้หน่อยนะบางคนอ้างอิงด้วย VO คุณสุด้วยนะ <laughs> คุณสุชอบขี้โกงอ่ะชอบเหลิมไม่ใช่ขี้โกงชอบเหลิมนะคะเป็นเรื่องปกติของคุณสุนะคะ ปกติของมนุษย์ มนุษย์ ผู้สูงวัยนะคะ ผู้สูงวัยจะชอบขี้ลืมนะคะ ลืมหน้าเขาเรียกว่าได้หน้าลืมหลัง ลืมหลังใช่ไหมคะ เขาชอบพูดกันเนาะ เขาบอกว่าได้หน้าลืมหลัง ก็จริงเนาะ ไปทำอย่างหนึ่งแล้วก็ลืมอันหนึ่งเลยบางทีเดินไปว่าจะเอาอะไรยืนงงอยู่นั่นแหละเอ๊ะฉันจะมาเอาอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยจำบ่ได้แล้วค่ะ <laughs> แต่คุณสุก็ขำตัวเองนะคะ ขำตัวเองว่าหลุม ถ้าเป็นแบบ งานที่เจ้าฟ้าเจ้าอะไรเขาใส่กันเนาะเขาจะตีเกล็ดออกมาถึงหน้าขานะคะเขาจะตีเกล็ดถึงนี่นะคะ ออกมาถึงนี่แต่ถ้าเป็น คนที่นั้นเขาจะตีเกล็ด15 นิ้วหรือ20 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นข้าราชการนะคะประมาณนี้นะคะประมาณนี้แต่ถ้าเป็น เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเขาจะตีลงมาลึกหน่อยเพื่อการเดินเพราะว่าส่วนมากท่านก็จะไม่ได้นั่งนะคะท่านเดินเฉยๆท่านก็เลยต้องตีลงมาได้นะคะแต่ถ้าเป็นเราก็ไม่ต้องนะคะ ก็ไม่ต้องตีลงลึกเพราะว่าเราทำทุกอย่างอะเหมาอะฮะ เราเหมารวมนะคะ เหมารวมก็คือทำทุกอย่างก็ตีแค่นี้พอ <laughs> ตีแค่นี้พอเห็นไหมคะชายเสื้อคุณสุยาวไปนะคะดูแล้วไม่ balance เดี๋ยวคุณสุลื้อนะคะทำใหม่เดี๋ยวรอชมแล้วกันเนาะรอชมเดี๋ยวคุณสุขอตัดวีโอก่อนนะคะ